สวัสดีค่ะ มะเร็งเต้านมคือโรคร้ายที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ หากตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มต้น การรู้จักร่างกายของตัวเอง และฟังสัญญาณเตือนต่างๆ ที่ร่างกายส่งออกมา จึงเป็นเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุด วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเข้าใจภาษาเหล่านั้น เพื่อให้สามารถสังเกตความผิดปกติ และปรึกษาแพทย์ได้อย่างทันท่วงทีกันค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันกับการเฝ้าระวังมะเร็ง ก่อนอื่น เรามาเข้าใจกันก่อนว่า โดยปกติแล้ว ระบบภูมิคุ้มกันของเรา มีหน่วยลาดตระเวนที่คอยตรวจจับ และกำจัดเซลล์ที่เริ่มผิดปกติอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อเซลล์มะเร็งก่อตัวขึ้น มันสามารถหลบซ่อน หรือปิดสวิตช์การทำงานของภูมิคุ้มกันได้ การตรวจพบมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้นที่ยังมีขนาดเล็ก จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้การรักษาทางการแพทย์ สามารถกำจัดเซลล์ร้ายออกไปได้ ก่อนที่มันจะแข็งแกร่งเกินไปค่ะ แปด สัญญาณเตือนสำคัญที่ต้องสังเกต คุณผู้หญิงควรตรวจเต้านมด้วยตนเองเป็นประจำทุกเดือนนะคะ โดยช่วงเวลาที่ดีที่สุด คือหลังหมดประจำเดือนไปแล้ว เจ็ดถึงสิบ วัน หากพบสัญญาณใดสัญญาณหนึ่งต่อไปนี้ ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยทันทีค่ะ หนึ่ง คลำพบก้อนเนื้อที่บริเวณเต้านม หรือใต้รักแร้ ซึ่งอาจจะเจ็บหรือไม่เจ็บก็ได้ สอง ขนาดหรือรูปร่างของเต้านมเปลี่ยนไป คือมีขนาดหรือรูปทรงที่ผิดไปจากเดิมอย่างชัดเจน สาม ผิวหนังบริเวณเต้านมผิดปกติ อาจมีรอยบุ๋มคล้ายลักยิ้ม ผิวหนังหนาเหมือนเปลือกส้ม หรือมีรอยย่นผิดปกติ สี่ หัวนมผิดปกติ เช่น มีการดึงรั้ง บุ๋มลงไปจากเดิม หรือมีตำแหน่งเปลี่ยนไปจากปกติ ห้า มีของเหลวไหลออกจากหัวนม โดยเฉพาะของเหลวที่เป็นน้ำเหลืองปนเลือด และออกมาจากท่อน้ำนมเพียงรูเดียว หก มีผิวหนังอักเสบหรือเป็นผื่นแรง คือมีอาการบวม ร้อน หรือเกิดผื่นแรงบริเวณเต้านมที่รักษาแล้วไม่หาย เจ็ด มีผื่นคันเรื้อรังบริเวณหัวนม อาจมีอาการคัน แสบ หรือเป็นแผลตกสะเก็ดที่หัวนมและลานนมที่รักษาแล้วไม่ดีขึ้น ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งชนิด Paget's Disease of the Breast ได้ค่ะ แปด อาการเจ็บปวดที่เต้านมอย่างต่อเนื่อง คือมีอาการเจ็บผิดปกติเฉพาะจุด โดยไม่สัมพันธ์กับรอบเดือน มุมมองการแพทย์เชิงบูรณาการ การป้องกันคือหัวใจสำคัญ นอกจากการตรวจคัดกรองแล้ว ในมุมมองของการแพทย์เชิงบูรณาการ เราสามารถสร้างวิถีชีวิตที่ไม่เป็นมิตรต่อมะเร็ง และสนับสนุนให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงอยู่เสมอได้ค่ะ เริ่มจากการลดปัจจัยเสี่ยง เช่นการควบคุมน้ำหนัก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ลดการดื่มแอลกอฮอล์ และรับประทานอาหารต้านการอักเสบที่เน้นพืชผักเป็นหลัก และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันผ่านการดูแลสุขภาพลำไส้ การนอนหลับให้มีคุณภาพ และการจัดการความเครียด สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการดูแลเสริม เช่นการใช้เบต้ากลูแคน เพื่อสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันนั้น เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจ การรู้จักร่างกายและหมั่นสังเกตการเปลี่ยนแปลง คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้หญิงทุกคน อย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์เมื่อพบความผิดปกติ เพราะการลงมือทำอย่างรวดเร็ว คือกุญแจสำคัญสู่การมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวค่ะ